น้ำนมแม่ เปรียบเสมือนหยดน้ำแห่งชีวิต อันเป็นรากฐานสำคัญในการเริ่มต้นชีวิตด้วยสิ่งที่ดีที่สุด และมีคุณค่าที่สุดต่อทารก มหกรรมรวมพลคนตำบลเกิ้ง สนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ กิจกรรมภายใต้โครงการตำบลต้นแบบสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ จึงถูกจัดขึ้น เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ณ โรงเรียนเกิ้งวิทยานุกูล จังหวัดมหาสารคาม เพื่อสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ สานสายใยรักระหว่างแม่สู่ลูก และสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นกับสถาบันครอบครัว
คุณค่าของนมแม่แล้วเนี่ย จะมีประโยชน์ในเรื่องของการเรื่องของเสริมสร้างภูมิต้านทานให้เด็กมีร่างกายที่แข็งแรง คุณค่าทางสารอาหารที่ครบถ้วน ซึ่งแม้ทั้งองค์ประกอบของโปรตีน ก็จะมีตรงกับความต้องการของมนุษย์นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังได้เรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างแม่กับลูก ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ ของของเด็กในการเจริญเติบโตทั้งด้านจิตใจและสังคมต่อไปในอนาคตด้วย
ปัญหาของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยจากหมู่บ้านเขาเนี่ยมีปัญหาอะไร แล้วเขาจะใช้ ความรู้ในท้องถิ่นของเขาเขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยหลังจากที่เขาคิดเนี่ยสนับสนุนเป็นยังไงโดยที่ มี ทุนจากสสสเนี่ยมาช่วย
อาหารบำรุงน้ำนม เปลเลี้ยงเด็กท้องถิ่นคนอีสาน เพลงกล่อมลูก หมอลำนมแม่ และพิธีสู่ขวัญเด็กแรกเกิด ล้วนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมการเลี้ยงลูกดั่งเดิมของชาวอีสาน ที่เคยถูกมองว่าเชย วันนี้ได้ถูกปัดฝุ่น กลายเป็นนวัตกรรมการเลี้ยงลูกที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ของคนเฒ่าคนแก่ในชุมชน มาถ่ายทอดสู่แม่รุ่นใหม่ให้ศึกษาเรียนรู้และเห็นคุณค่านำไปปรับใช้กับวิธีการเลี้ยงลูกในปัจจุบันให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
คำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะคือว่ามันอยู่ในตัวของมันเบ็ดเสร็จคือว่ามีทั้งประโยชน์นะคะเราดึงตัวนี้มาใช้ผสมผสานกับโครงการของเรานะคะแต่เป็นการเสริมสร้างนะคะเพื่อให้เกิดความมั่นคงในการเลี้ยงลูกนะคะ
ตรงนี้เราก็ได้เข้ามาศึกษาร่วมกับชุมชน ได้มีการศึกษาวิจัยเขามีอะไรดีๆนะ ตรงนี้เราก็ดึงองค์ความรู้คนนี้เข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ อย่างเช่นพวกสมุนไพรต่างๆ อันนี้เราก็ได้ร่วมกับแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาล ที่จะได้ไปต้มน้ำสมุนไพรขับน้ำนมนะคะ ซึ่งเราได้จากภูมิปัญญาชาวบ้านตรงนี้
ตำบลเกิ้งเป็นตำบลต้นแบบที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.ในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่เห็นผลสำเร็จมากที่สุดแห่งหนึ่ง จากการทำงานเชิงรุกของเจ้าหน้าที่และการดึงชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วม ทูตนมแม่จึงถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างความเข้าใจในการเลี้ยงลูกอย่างถูกต้อง ด้วยการลงเยี่ยมบ้านหลังคลอด เพื่อให้ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน และเป็นกำลังใจดูแลซึ่งกันและกัน
เขาก็จะคิดพันธสัญญาขึ้นมาว่า ถ้าคนที่คลอดในหมู่บ้านของเขาเนี่ย เขาจะทำอย่างไรที่จะทำให้คนในตำบลเกิ้งเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นานที่สุด เขาก็จะร่วมกันคิดพันธสัญญาขึ้นมานะคะ
รักไม่อยากห่างเลยค่ะ อยากอยู่กับน้องตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความรัก กับน้องศิรินนี่มากนะคะ
และเพื่อให้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในตำบลเกิ้งเกิดขึ้นอย่างยั่งยืน ตัวแทนชุมชนจึงได้ทำพิธีลงนาม ร่วมเป็นพันธสัญญาการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ พร้อมกับมอบป้ายหมู่บ้าน ต้นแบบสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้กับ สิบสี่ หมู่บ้านในตำบลเกิ้ง และมอบใบประกาศเกียรติคุณ ให้กับแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวเป็นเวลา หก เดือน ซึ่งเป็นการให้คำมั่นสัญญาร่วมกันว่า นับจากวันนี้ไปแม่ทุกคนในตำบลเกิ้งจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และให้ความรักความอบอุ่นแก่ลูกตลอดไป
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ